สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปในวันหยุดที่ผ่านมานะคะ ปกติช่วงวันเสาร์ก็จะเป็นวันที่แม่ออยไปซูเปอร์ค่ะ ก็จะไปซูเปอร์ซื้อของมาตุนไว้อาทิตย์ละครั้ง ซูเปอร์ที่ไปบ่อยๆก็จะเป็นซูเปอร์ที่มีราคาค่อนข้างถูกนะคะ ช่วงนี้นะคะกำลังเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิค่ะ สตรอเบอรี่ก็จะออกมาวางขายเยอะมากเลย แล้วก็มีราคาถูก ส่วนผักและผลไม้ก็จะราคาถูกมากเลยค่ะ อย่างเมลอนตัวนี้นะคะ ครึ่งลูกก็แค่ประมาณ 56 บาทเท่านั้นเอง ซุปเปอร์ที่นี่แม่ออยจะชอบอย่างหนึ่งนะคะ ราคาผักเขาค่อนข้างถูก พอเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ผักทั่วไปก็จะราคาถูกมากเลย เพราะว่าที่ญี่ปุ่นจริงๆแล้วผักจะมีราคาค่อนข้างแพงนะคะ ถ้าผิดฤดู อย่างนี้ก็เป็นผักกวางตุ้งนะคะ ราคาแค่ประมาณ 99 เยนเท่านั้นเอง ช่วงนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ เดินไปทางไหนก็จะมีสตรอเบอรี่หลากหลายพันธุ์นะคะ วางเอาไว้ นี่ก็เป็นพันธุ์อามาโอนะคะ ราคา 599 เยนค่ะ เป็นพันธุ์สตรอเบอรี่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นอีกพันธุ์นะคะ ออกสีขาวหรือสีชมพูอ่อนๆค่ะ ก็ราคา 699 เยนค่ะ แต่วันนี้แม่ออยเลือกสตรอเบอรี่พันธุ์ราคาถูกนะคะ แพ็คละ 299 เยนก็อร่อยเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นพันธุ์สกายเบอรี่ค่ะ เป็นพันธุ์สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ 599 เยน น่ากินสุดๆเลยค่ะอันนี้ อันนี้ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่ง อามาโอ ราคา 499 เยนค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะทานสตรอเบอรี่กับนมข้นหวานค่ะ ก็จะเป็นนมข้นหวานที่อยู่ในหลอดแบบนี้นะคะ เราก็ราดทานกับสตรอเบอรี่ได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นผักสลัดนะคะ ราคาถูกมากๆเลย แล้วก็เป็นผักสลัดที่ถ้ามาแล้วก็ต้องรีบมาซื้อนะคะ เพราะมันจะหมดเร็วมากๆเลย แต่ที่บ้านเนี่ยแม่ออยก็ไม่ได้ซื้อหรอกค่ะ เพราะว่าทานไม่หมดนะคะ เพราะว่าในกล่องนี้มีถึง 10 ต้นเลยนะคะ ราคา 199 เยนเท่านั้นเองแวะมาในโซนดอกไม้กันสักนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นดอกบ๊วยค่ะ ดอกบ๊วยมีวางขายอยู่ราคาประมาณ 498 เยน วันนี้แม่ออยก็จะเลือกดอกบ๊วยกลับบ้านไปด้วยนะคะ ปกตินะคะแม่ออยก็ไม่ได้เป็นคนที่จะชอบซื้อดอกไม้เข้าบ้านสักเท่าไหร่ จะชอบซื้อพวกต้นไม้ใบสวยๆนะคะ แต่วันนี้เห็นดอกบ๊วยแล้วก็ อยากให้บ้านนะคะ มีบรรยากาศที่หวานๆสักหน่อย แล้วก็เราได้ชม ฮานามินะคะ หรือว่าการชมดอกไม้ภายในบ้านได้เลย โดยที่เราไม่ต้องออกไปนอกบ้านก็ได้นะคะ วันนี้ก็เลยซื้อดอกไม้กลับไปด้วย โห เจอกะหล่ำดาวนะคะ ถุงใหญ่ๆ ราคา 399 เยนเท่านั้นเอง น่ากินมากๆเลยค่ะอันนี้ ที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาก็เริ่มชอบจะทานผักชีกันเยอะนะคะ นี่ก็เป็นผักชีต้นใหญ่ๆ ประมาณ 3 ต้น 199 เยนค่ะ นี่ก็เป็นแรดิสหัวน่ารักน่ารักนะคะ 2 ถุงก็ราคาประมาณ 99 เยนเท่านั้นเอง นี่ก็เป็นคาบุนะคะ เป็นคาบุหัวสวยๆเลย 3 หัว 159 เยนเท่านั้นเอง คาบุเราจะทานสดหรือว่าจะทำเป็นสเกโมโนะก็ได้นะคะ หลังจากที่พนักงานเขาเช็คของเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาจ่ายเงินตรงตู้นี้เองเลยค่ะ ก็ใส่เงินเข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะทอนเงินมาให้เราก็จะค่อนข้างสะดวกมากนะคะ ส่วนใหญ่ซุปเปอร์ในญี่ปุ่นก็จะเป็นตู้แบบนี้เกือบหมดแล้วค่ะ ราคาของแต่ละอาทิตย์นะคะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็จะหนักไปทางนมนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มของเด็กๆค่ะ นี่ก็เป็นของทั้งหมดที่แม่ออยซื้อมาในอาทิตย์นี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะกินพอนะคะสำหรับ1อาทิตย์ เช้านี้นะคะเป็นเช้าวันอาทิตย์ก็เหมือนเดิมค่ะ เล่นโยคะในตอนเช้า ถ้าเด็กๆไม่ตื่นนะคะ แต่อาจจะมีเปลี่ยนไปนิดหน่อยก็คือที่วันนี้ในขณะที่เล่นโยคะก็ได้ชื่นชมดอกบ๊วยที่กำลังค่อยๆผลิบานไปด้วยกันค่ะ ในขณะที่ร่างกายเราได้เคลื่อนไหวนะคะ ความรื่นรมในความสงบเงียบในวันนี้ก็ดูอ่อนหวานเป็นพิเศษค่ะ หลังจากที่ได้ขยับขับเคลื่อนร่างกายเสร็จแล้วนะคะ เราก็มานั่งสมาธิค่ะ วันนี้แม่ก็จะมาแชร์เล็กๆน้อยๆนะคะว่าการนั่งสมาธิสำหรับตัวเองแล้วจริงๆมันไม่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นการปฏิบัติธรรมนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เป็นการนั่งจดจ่อด้วยคำว่าพุทหรือโธ หรือเป็นการนั่งมองลมหายใจจดจ่อบังคับความคิดอย่างนั้นนะคะสำหรับตัวเอง จะชอบนั่งเพราะว่าเป็นชั่วโมงที่ ใช้ในการพูดคุยกับตัวเองและเป็นการรีเฟล็กตัวเองนะคะ ทุกๆวันนี้ก็จะได้คุยกับตัวเองในเรื่องราวต่างๆที่ผ่านออกมา พอเราปิดตาลงไปนะคะ ก็จะมีความคิดมากมายวิ่งออกมาเลยค่ะ ทุกวันนี้นะคะ เราตกอยู่ในทะเลโลกของข้อมูลข่าวสาร คลื่นของข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ ที่รุมล้อมเราอยู่แล้วมันก็ซัดเข้ามา มันมากล้นจนเกินไปค่ะ มันค่อยๆบีบบังคับตัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ข้อมูลเหล่านั้นและบางอย่างก็เป็นข้อมูลที่ไม่ได้จำเป็นกับการใช้ชีวิตของเราเลย แต่ชั่วขณะที่เราปิดตา โลกภายนอกของเราเบื้องหน้าก็จะปิดลง เราใช้ประสาทสัมผัสเล็กๆที่เรามีนะคะ เพื่อสำรวจร่างกาย เปิดโลกรับรู้ข้อมูลข่าวสารภายในตัวเราเอง เรามองเห็นความคิดมากมายนะคะ ที่ล่องลอยอยู่ซึ่งมันก็มาจากข้อมูลที่เรารับเข้ามาในแต่ละวัน แต่ละวัน และที่เรายิ่งสัมผัสคือเรามองเห็นความรู้สึก ก้อนความรู้สึกต่างๆ บางก้อนช่างหนักหน่วงหัวใจเหลือเกิน แต่บางก้อนก็บางเบาจนเราแทบจะสัมผัสมันไม่ได้เลยค่ะ เรามองเห็นพลังงานต่างๆไหลวนในร่างกายของเรา เป็นช่วงเวลาที่เราได้ยอมรับและเรียนรู้เรื่องราวในแต่ละวัน ว่าเราได้สะสมอารมณ์และข้อมูลอะไรบ้างในตัวเรา อะไรสำคัญก็เก็บเอาไว้ อะไรไม่สำคัญก็ปฏิเสธและตัดออกไป อะไรที่รื่นรมก็ยิ้มมุมปากเล็กๆให้กับตัวเอง ส่วนอะไรที่เจ็บปวดก็เรียนรู้และยอมรับ แก้ไขและปล่อยวางค่ะ นี่น่าจะเรียกเป็นช่วงเวลาของการมองและสำรวจ จัดการหรือเรียกว่าการ organize ความคิดของตัวเองนะคะ เหมือนเป็นการค่อยๆยกก้อนหินหนักๆออกจากตัว เมื่อเราเปิดตาขึ้นมาร่างกายและหัวใจของเราก็จะโปร่งเบามากขึ้น เราอาจต้องดูแลใครต่อใครมากมายในแต่ละวัน แต่อย่าลืมว่าสิ่งที่สำคัญก่อนที่เราจะดูแลคนอื่นก็คือการดูแลตัวเอง และช่วงเวลาเล็กๆสั้นๆในตอนเช้าเพียงแค่1ชั่วโมงนะคะ สำหรับแม่ออยเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ได้ดูแลตัวเองอย่างแท้จริงจริงๆค่ะ นี่ก็เป็นช่วงเวลาเล็กๆนะคะ ในตอนเช้าที่แม่ออยนำมาแชร์กับเพื่อนๆกันค่ะ ว่าการได้นั่งพูดคุยกับตัวเองเราอาจจะได้พบอะไรดีๆมากมายนะคะ อันนี้ต้มเหนียวยาวเฟ้ยเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ออยก็จะมาตัดต้มเหนียวทำซุปดีกว่า อันนี้เขาจะยืดมากเลยเพราะว่าเขาไม่ค่อยโดนแสงนะคะ อันนี้เป็นการตัดครั้งที่2แล้วนะคะ นี่แม่ออยซื้อมา แล้วก็พอครั้งที่2ก็ใส่น้ำแช่ทิ้งเอาไว้แค่นั้นเอง ส่วนต้มเหนียวนี้ก็จะมาทำซุปนะคะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย น้องยูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> ก็มีแค่แม่กับป๊าป๊านี่แหละที่กินอยู่ เด็กๆก็จะไม่ค่อยชอบบอกเหม็นเขียวนะคะ กับข้าววันนี้นะคะ ก็เป็นกับข้าวที่ซื้อมาจากซุปเปอร์เมื่อวานนะคะ เดี๋ยวก็จะมาอุ่นเป็นอาหารเช้าค่ะ อันนี้ทำเร็วๆนะ เพราะว่าต้องรีบไปเขต ไปเอาใบ My Number นะคะ อาหารพิเศษอย่างหนึ่งนี่ก็คือนี่แครอทนะคะ แครอท3สีที่แม่ออยปลูกเอง วันนี้ก็จะมาทานสดกันเป็นผักนะคะ ปกติแล้วอาหารเช้าก็จะเป็นง่ายๆนะคะ ที่บ้านก็จะมีผักมีซุป แล้วก็มีเนื้อสัตว์นะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเอาทำตัวนี้นะคะ จิ้มกินกับมายองเนส แล้วก็โชยุค่ะโอไฮโยมินนาโอคิตะโอคิตะยูจังเจียไฮโย ก็จะมีแครอทนี่หัวเบลเลอร์เลย อันนี้ปลูกเองนะคะ
パパ、色が同じ。
どれどれ
これとこれ同じ。
わかんない。
何それ書いてるの？
あ、
昨日、ブブ正解は
混ぜた
混ぜて、パソコンの18。ママの誕生日は無理だ。火事かな。なんだ、火星機か。火事かと思ったら火星機だ。さよならだけだった。初めて会った日から。
ごめん。あ、ごめんごめん。下すぎた。
อันนี้ก็เป็นอาหารเช้าที่บ้านนะคะ วันนี้แบบง่ายๆเร็วๆเลย ก็เป็นเน้นผักนะคะ
甘いパパ。
อันนี้ก็เป็นซุปจากโต๊ะเหมียวเมื่อกี้ แล้วก็ไก่
気持ちかって気温でろ。
ย่าง
ママママ。
แล้วก็อันนี้เป็นแครอทค่ะ
ママ早く。
กับจิ้มกับอันนี้นะคะ
ね、ママママママ早く。
ก็เรียกป้าปาจังนะ
あ、いいよ。はいはい。
ให้กรอบ
はい、おっぱい。はい、
ๆให้ป้าปาจังเนาะ
ピー。はい。
ありがとう。
はい、ゆうちゃん、おいしい？これ。
うん。
おいしいです。はい、ふりかけです。
おー。
おいしい、これ。
おいしいです。
<laughs> 人参おいしい？
写真撮って。
取ってるよ。のりおいしい？あ、違う。人参おいしい？
ママどうしたの？
ふりかけ。อันนี้ふりかけนะป๊าป๊าป๊ากินเร็วมากซุปกินไปแล้วมาถ่ายไม่ทัน
うん。
<laughs> กินได้เลยกินได้เลยแบบมา
かやな。ないな。
โอ้
はい。
เด็กชอบกินมากเลยนะคะ อันนี้อะไรนะแครอทหลากสีมันหวานมากเลยพันธุ์นี้หวานกว่าพันธุ์อื่น เด็กจะไม่ค่อยกินพันธุ์อื่นนะคะ เด็กๆที่บ้าน <laughs> ยังอยู่โชว์โชว์อ่ะโชว์กินแครอทอ่ะ
何これ。
กินแครอทโชว์พี่ๆหน่อยแล้ว
味噌だ。
うん。
ถ้ากินกับมิโซะแล้วก็มายองเนสเขาก็จะกินนะอร่อย
英語で言っていいか全く意味わかんない。英語じゃない、タイ語。うん。
เนี่ยตกปลากันเสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปหาที่เล่นที่ไม่ค่อยมีคนดีกว่านะ พี่บุญอยากเล่นว่าว
食べ終わったよ。
ให้ใจกอไปลูก
オッケー、じゃあ行こう。
วันนี้เรามาตกปลากันเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าคนเยอะ แล้วก็เราจะไปหาที่ที่มีคนไม่เยอะนะคะ ไปเล่นกัน
重い感じ。
<laughs> วันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ เมื่อกี้เรามาตกปลาเสร็จแล้ว แล้วเราก็ อยากพี่บุญอยากเล่นว่าว เราก็รู้สึกว่าตรงนี้เขาจะไม่ให้เล่นนะ เล่นบอลก็ไม่ได้ เล่นว่าวก็ไม่ได้ ก็จะเป็นสวนสาธารณะ ก็มีหลายอย่างให้เล่นอยู่นะคะ แต่ว่า เดี๋ยววันนี้เราก็จะลองหาที่ว่าที่ไหนที่เรายังพอเล่น บอลเล่นว่าวนะคะ ที่กว้างๆได้บ้าง อันนี้สวนที่นี่ก็ดอกไม้ต้นไม้ร่มรื่นมากเลย ก็ชอบพามาเล่น ปีนป่ายอะไรพวกนี้นะคะ แต่วันนี้พี่บุญเขาไม่อยากปีนป่ายละ ตกปลาเสร็จแล้ว แต่แม่ไม่ได้ถ่ายตอนตกปลานะ เพราะว่าไม่ค่อยอยากถ่ายเท่าไหร่ โอเค ตรงนี้เราก็มีอะไรให้เล่นบ้างอะ สถานที่กว้างๆให้ได้เล่นฮิโรบะ เด็กๆก็สามารถเล่นได้ด้วย อาชิริจิกじゃないけど。อันนี้เราก็ เข้าป่ามาโอ้結構広いじゃんパパ。遊べるんじゃない？เล่นได้นี่โอเคโอ้いい感じいい感じ書いた。じゃあママいい？ポケット入れたい。
ここに入れっていうこと。
そっか。
シャキン。
シャキンバッタかっこいいじゃん。じゃあ行くよ。ママ行くよ。せーの。 <laughs> 届かない。もう一回もう一回。ボール見てね。せーの。おー、当たったー。いくよ。せーの。おー、やったー。ジェイ君、ママ強くやるよ。せーの。おー、やったじゃん。いくよ。せーの。おー。
นี่ก็เป็นกิจกรรมในวันหยุดนะคะของที่บ้านเพราะว่ามีเด็กผู้ชาย2คนนะคะ เป็นแม่ลูกชาย2คนนี้ก็ต้องเป็นคนที่แข็งแรงมากๆนะคะ ต้องคอยเล่น ต้องพาออกข้างนอก ต้องพาออกไปปีนป่ายนะคะ เพื่อให้เขาปลดปล่อยพลังงานบ้าง ก็เลยกลายเป็นแบบว่าแทนที่จะได้ไปชมสวนดอกไม้นะคะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ จริงๆในสวนนี้เขาก็จะมีกรีนเฮาส์นะคะ ขนาดใหญ่ปลูกต้นไม้เอาไว้ดอกไม้นะคะ น่าดูมากเลย แม่ก็ชวนเด็กๆนะคะ ไปดูดอกไม้ต้นไม้กันบ้างเถอะอะไรอย่างนี้ เด็กๆก็ไม่ค่อยซาบซึ้งกันเท่าไหร่ค่ะ ก็ไม่ยอมไป แล้วก็จะไปตกปลาท่าเดียวเลย แม่ออยก็เลยต้องยอมแพ้นะคะ พาเด็กๆมาตกปลากัน แล้วก็พามาเล่นที่สวนกันแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมแม่ออยต้องซื้อดอกบ๊วยนะคะ มาไว้ในบ้าน เพราะว่าถ้ารอพาเด็กๆไปชมเทศกาลดอกบ๊วย พาเด็กๆไปชมเทศกาลดอกไม้อะไรพวกนี้นะคะ เด็กๆก็จะไม่ค่อยอยากจะไปกันสักเท่าไหร่ค่ะ จริงๆความสุขของเรานะคะ ก็สามารถพลิกแพลงและปรับเปลี่ยนไปได้เสมอนะคะ ตามสถานการณ์แล้วก็ คนที่อยู่แวดล้อมตัวเราค่ะ นี่ก็เป็นชีวิตในวันหยุดของแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ ของแม่ออยค่ะ ก็เป็นชีวิตเรียบง่ายธรรมดาๆนะคะ ไปซื้อของในซูเปอร์เข้าบ้าน ทำกับข้าว แล้วก็พาเด็กๆออกมาเล่นในสวนกันค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีกิจกรรมทำอะไรกันบ้างในวันหยุด สามารถแชร์ประสบการณ์หรือพูดคุยกันมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ
ちょっと早くしただけな。早くして。休憩の時間だよ。いいよ。
อืม
そんなの簡単。おいしい牛タン0点取ったらアントンタン。わあ、結構遊んだ。
นี่จ้ะ大丈夫
はい、だいぶ。
で、大丈夫だよ。
疲れたเหนื่อยมาก
冷たいもん。
ほんま？
よし、面白かった。
暑い。
นี่เราก็เล่นบอลเสร็จกันแล้วนะคะ
あれ、何それ。
เดี๋ยวเราก็เดินกลับแล้ว เหนื่อยมาก บุญ อยาก
パパ
โยนบอลอยู่นะวันนี้
俺は
เหนื่อยมาก เดี๋ยวเราเดินกลับกันก่อนนะคะ อันนี้เด็กๆก็อยู่ทางนี้ เราเดินกลับกันก่อนนะคะ วันนี้เล่นบอลเหนื่อยมากเลย ตอนนี้อากาศเล่นๆไปก็อากาศร้อนนะ ช่วงนี้ ร้อนๆหนาวๆนะคะ ใกล้จะเข้าพาลูปแล้ว เรากลับบ้านกัน ตอนนี้ก็ตรงนี้เป็นต้นซากุระนะคะแต่ซากุระยังไม่บาน
ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ว่าก็ใกล้แล้วเหมือนกัน อันนี้ก็ยังเป็นดอกตุมๆอยู่เลยนะคะ ถ้าเป็นซากุระช่วงนี้ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ เขาก็จะเป็นอย่างนี้ก่อน ยังไม่ถึงเวลาต้องรอเวลาอีกนิดนึง นี่ ซากุระ